ที่วัดรัตนปัญญาเมืองวินโดมาแคลิฟอร์เนีย เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแห่งแคลิฟอร์เนียภาคใต้ จัดให้มีพิธีสมโภชอนุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า โดยมีกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิส เจษฎากตะเวทินเป็นประธานในพิธี และมีสมาชิกนิสิตเก่าจุฬา สมาคม ชมรมต่างๆ และประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมากที่เดินทางมาร่วมในพิธี
ถวายบังคมครั้งที่หนึ่งครับ
ค่ะ
เราทำได้ขนาดนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ แล้วเราไม่ใช่เอาช่างธรรมดาทำเราเอาวิศวกรของจุฬาเรามาทำเราเอาสถาปนิกของจุฬาเรามาทำเพราะฉะนั้นเนี่ยผลงานที่ออกมาเนี่ยก็เห็นแล้วว่าผลงานเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้เราไม่ได้คุยขอให้ดูที่ผลงานเฉยๆ
ค่ะท่านผู้ชมคะถ้าท่านผู้ชม
นะครับ
ไม่ว่าจะอยู่เมืองไหนก็ตามนะคะหรือว่าเมืองใกล้เคียงนี้นะคะขอเชิญมาสักการะนะคะ พระบรมรูปของรัชกาลที่ห้าที่นี่นะคะที่วัดรัตนปัญญานะคะเมือง
ครับ เมืองวิลโดมาครับ address นะฮะที่อยู่ครับ
บูโนมานะคะ
สามสี่สี่ห้าศูนย์ Orange Street นะฮะเมืองวิลโดมา W I L D O R M A นะครับอยู่ที่ Riverside County ครับ
ออกมาจากฟรีเวย์สิบห้า
สิบห้า ครับทางไปซานดิเอโกครับ
ค่ะ ค่ะก็ขอเชิญสาธุชนทุกท่านนะคะมาสักการะพระบรมรูปแล้วก็ถวายอาหารเพลพระเนี่ยนะคะ
ครับ
ค่ะแล้ววันนี้หนึ่งก็ขอขอบคุณพี่ธำรงนะคะคุณธำรงวัฒนคีรีนายกสมาคมจุฬาค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ